สวัสดีครับ ผมนาย Panmongkon Srithangthong ครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องการปรับแต่งค่าพิกัดครับ เริ่มกันที่ความหมายของการปรับแต่งค่าพิกัดนะครับ การปรับแต่งค่าพิกัดเป็นกระบวนการทางคณิตศาสตร์เรขาคณิต ที่ใช้ปรับปรุงค่าพิกัดของจุดภาพในระบบพิกัดภูมิศาสตร์ครับ เพื่อให้ได้ค่าที่มีความถูกต้องแม่นยำที่สุดโดยลดผลกระทบจากข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นระหว่างการเก็บข้อมูลภาพถ่ายทางอากาศหรือว่าภาคพื้นดินครับ เช่นความผิดพลาดจากเลนส์ความคลาดเคลื่อนจากการวัดหรือว่าสภาพแวดล้อมครับ ต่อไปเป็นวัตถุประสงค์ของการปรับแต่งค่าพิกัดนะครับ ข้อแรกนะครับเพื่อเพิ่มความแม่นยำของตำแหน่งจุดในแผนที่หรือแบบจำลองครับ แล้วก็ผูกระบบพิกัดของภาพถ่ายให้สอดคล้องกับระบบพิกัดจริงบนภูมิศาสตร์ครับเช่น ยู ที เอ็ม หรือว่า ดับเบิลยู จี เอส แปดสิบสี่ ครับ แล้วก็ตรวจสอบและประเมินคุณภาพของการถ่ายภาพและคำนวณพิกัดครับ แล้วก็ลดความคลาดเคลื่อนโดยรวมครับที่เกิดจากหลายแห่ง เช่นภาพเบี้ยว การวางตำแหน่งกล้อง แล้วก็พารามิเตอร์เลนส์ครับ ต่อไปเป็นกระบวนการและขั้นตอนการปรับแต่งค่าพิกัดครับ เริ่มกันที่การวัดค่าพิกัดเริ่มต้นนะครับ ได้จากการวัดในภาพถ่าย เช่นพิกัดภาพนะครับ แล้วก็การแปลงค่าพิกัดเบื้องต้น เช่นค่า x y z ของวัตถุครับ ต่อไปเป็นการผูกจุดควบคุมภาคพื้นดินนะครับ หรือว่า ground control point นะครับ นำค่าพิกัดจริงของ ground control point มาผูกกับจุดในภาพ Ground Control Point ควรมีการกระจายตัวที่ดีในพื้นที่เพื่อป้องกันความผิดพลาดเฉพาะจุดนะครับ ต่อไปเป็นการคำนวณปรับค่าพิกัดครับ การปรับค่าพิกัดนั้นมีหลายแบบนะครับ ขึ้นอยู่กับการใช้งาน เช่น การแปลงค่าพิกัดสองมิติ การแปลงค่าพิกัดสามมิติ การแปลงค่าพิกัดสามมิติชนิดเจ็ดพารามิเตอร์ครับ เริ่มกันที่การแปลงค่าพิกัดสองมิตินะครับ เป็นหลักการพื้นฐานที่ช่วยในการวัดพิกัดภาพถ่ายนะครับ สามารถใช้หาความสัมพันธ์ระหว่างพิกัดสองระบบได้ครับ โดยที่ความสัมพันธ์ระหว่างระบบพิกัดทั้งสองเมื่อกำหนดขึ้นและทราบพิกัดของจุดใดๆจำนวนหนึ่งที่มีค่าทั้งสองแบบในขั้นตอนนี้นะครับ เรียกว่าการหาความสัมพันธ์ระหว่างระบบพิกัด เมื่อทราบความสัมพันธ์ระหว่างระบบพิกัดทั้งสองครับค่าพลาค่าพิกัดในระบบใดระบบหนึ่งสามารถแปลงเป็นค่าพิกัดในระบบใหม่เรียกว่าการแปลงค่าพิกัดครับ ต่อไปเป็นความสัมพันธ์ที่ประกอบกันคือการแปลงมาตราส่วน การเลื่อนแกน การหมุนแกน แล้วก็การแปลงค่าพิกัดชนิดเฮลเมิร์ตครับ เริ่มกันที่การแปลงมาตราส่วนนะครับ เมื่อมาตราส่วนบนแกนทั้งสองไม่เท่ากัน แต่มีศูนย์กำเนิดเดียวกันนะครับทำให้ค่าพิกัดของจุดใด ๆ ที่กำลังพิจารณา มีค่าพิกัดไม่เท่ากันดังรูปนี้นะครับ จากรูปนะครับทำให้มาตราส่วน x ลบ y เท่ากับมาตราส่วนได้ โดยการคูณพิกัด x ลบ y ด้วยตัวประกอบมาตราส่วนนะครับ สามารถเขียนความสัมพันธ์ได้ดังนี้ครับ ก็คือ e เท่ากับสเกลคูณ x ครับ n เท่ากับสเกลคูณ y ครับ ต่อไปเป็นการเลื่อนแกนนะครับ การเลื่อนแกนที่แกนทั้งสองระบบพิกัดขนานกันนะครับ แต่มีจุดกำเนิดต่างกันนะครับ เป็นระยะขจัดทางแกน x และ y เป็นเดลต้า x และเดลต้า y ดังรูปนะครับ เมื่อเลื่อนทางแนวแกน x และ y สามารถเขียนความสัมพันธ์ได้ดังนี้ครับ e เท่ากับ x บวกเดลต้า x ครับ n เท่ากับ y บวกเดลต้า y ครับ ต่อไปเป็นการแปลงค่าพิกัดสามมิตินะครับ การแปลงค่าพิกัดสามมิติจะพิจารณาคล้ายกับการแปลงค่าพิกัดในระบบสองมิติครับ ก็คือพิจารณาแปลงมาตราส่วนการหมุนสามมุมในแกน x y z แล้วก็การเลื่อนแกน x y z ครับ การแปลงค่าพิกัดในระบบสามมิตินั้นจะพิจารณาจากฉากสามมิติโดยเป็นระบบพิกัดฉากมือขวา หมายความว่าเมื่อใช้มือขวายื่นไปข้างหน้านะครับดังรูป ขณะที่นิ้วชี้เหยียดตรงทิศทางแรกคือทิศทางแกน x ครับ ก็คืออันนี้นะครับ แล้วก็เมื่อพับนิ้วทั้งสี่ให้ตั้งฉากกับฝ่ามือ นิ้วทั้งสี่จะชี้ไปในทิศทางของแกน y นะครับ ส่วนนิ้วโป้งเมื่อเหยียดตรงไปตามธรรมชาติจะตั้งฉากและชี้ไปในทางแนวแกน z ครับ การทำมุมระหว่างสองระบบพิกัดฉากนิยามได้ว่า นิยามได้จากการหมุนของแกนพิกัดฉากในแต่ละแกนครับ โดยอาศัยหลักการมือขวา ในการพิจารณาทิศทางรอบแกน x ครับ ให้ใช้นิ้วทั้งสี่ยกเว้นนิ้วโป้งของมือขวาครับโอบล้อมไปรอบแกน x ขณะที่นิ้วโป้งชี้ไปในทิศทางขนานกับแกน x ปฏิบัติในลักษณะเดียวกันกับแกน y และ z ครับ ดังนั้นทิศทางของการหมุนรอบแกน x y z เรียกว่าโอเมก้าฟีแคปปาครับ ต่อไปเป็นการแปลงค่าพิกัดในสามมิติชนิดเจ็ดพารามิเตอร์ครับ เมื่อรวบรวมความสัมพันธ์ในการแปลงระบบพิกัดในสามมิติที่ประกอบด้วยความอิสระการเคลื่อนย้ายศูนย์กำเนิดทั้งสามแกนนะครับ เมื่อทำมุมกันรอบแกนทั้งสามมุม การมีมาตราส่วนนั้นคือจะมีพารามิเตอร์เจ็ดพารามิเตอร์ครับสามารถเขียนสมการได้ดังนี้ครับ การแปลงค่าพารามิเตอร์ในสามมิติชนิดเจ็ดพารามิเตอร์นี้เรียกว่าการแปลงค่าพิกัดในสามมิติแบบเฮลเมิร์ตครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างการปรับแก้ค่าพิกัดนะครับ จากโจทย์นะครับ จากการถ่ายภาพถ่ายทางอากาศได้วัดพิกัดของจุด B บนฟิล์มถ่ายภาพมา พิกัดที่วัดได้นะครับ x ก็คือลบสิบสามจุดแปด y คือเก้าจุดห้านะครับ หน่วยเป็นมิลลิเมตรครับ ต่อไปค่าศูนย์ภาพนะครับ คือ xo เท่ากับลบศูนย์จุดสองครับ หน่วยเป็นมิลลิเมตรเหมือนกันนะครับ yo เท่ากับ ศูนย์จุดสาม ครับ โจทย์นะครับถามว่าจงคำนวณพิกัดสัมพันธ์กับศูนย์ภาพของจุด B นะครับวิธีทำก็คือเราต้องปรับพิกัดให้สัมพันธ์กับศูนย์ภาพนะครับโดยใช้สูตร prime เท่ากับ x ลบ yo y prime เท่ากับ y ลบ yo ครับทำการแทนค่านะครับ x prime เท่ากับลบสิบสามจุดแปดลบกับวงเล็บลบศูนย์จุดสองนะครับเท่ากับลบสิบสามจุดแปดเอ้ยสิบสามจุดหกมิลลิเมตรครับ y prime เท่ากับ เก้าจุดห้า นะครับ ลบ ศูนย์จุดสาม เท่ากับ เก้าจุดสอง มิลลิเมตรนะครับ คำตอบก็คือพิกัดสัมพันธ์กับศูนย์ภาพของจุด B คือ x prime เท่ากับลบสิบสามจุดหกมิลลิเมตร y prime เท่ากับ เก้าจุดสอง มิลลิเมตรครับ ต่อไปนะครับปัจจัยที่มีผลต่อการปรับแต่งค่าพิกัดครับคุณภาพของภาพนะครับเช่นความคมชัดความเบี้ยวของเลนส์จำนวนและการกระจายตัวของ ground control point ครับแล้วก็ความถูกต้องของพารามิเตอร์ของกล้องครับแล้วก็ความแม่นยำของ จี พี เอส แล้วก็ ไอ เอ็ม ยู ครับวงเล็บถ้ามีนะครับต่อไปก็คือวิธีการปรับแต่งที่เลือกใช้ครับ ผลลัพธ์ที่ได้จากการปรับแต่งค่าพิกัดนะครับ ค่าพิกัดของจุด x y z ที่ผ่านการปรับปรุงแล้วนะครับ แล้วก็ค่าความแม่นยำ เช่น root mean square error ครับ แล้วก็คุณภาพของแผนที่หรือโมเดลสามมิติที่ได้จากภาพถ่ายครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างการใช้งานจริงนะครับ การสร้างแผนที่ภูมิประเทศจากภาพถ่ายทางอากาศนะครับ การสร้างแบบจำลองเมืองสามมิติจากโดรนนะครับ แล้วก็การใช้ในงานสำรวจเพื่อก่อสร้างครับ แล้วก็การทำแผนที่เชิงวิศวกรรมครับ อย่างจากรูปนี้ก็คือเป็นการสร้างแบบจำลองเมืองสามมิติจากโดรนนะครับ ใช้โปรแกรม Agisoft ครับขอบคุณครับ